เงินคนละหมื่นนี่แหละ ไม่ได้ให้เอาไปทำอะไรก็ให้ไปใช้ตังค์ ให้ไปจับจ่ายใช้สอยเพื่อให้เงินเนี่ยมันสะพัด เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจหมุนหลายรอบเศรษฐกิจมันก็เติบโตพี่น้องก็มีตังค์ใช้ สินค้าเกษตรก็ขายได้ที่ทำตรงนี้ก็คือต้องการเติมเงินเข้าไป เติมเงินเข้าไปในระบบ
แน่นอนคุณทักษิณบอกนะคะว่าเดี๋ยวจะแจกเงินให้ 10,000 บาทเอาไปใช้กันเนี่ยแหละเพื่อเป็นการเติมเงินในระบบปรากฏว่ามันไปสอดคล้องกับการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ 19 เดือนนี้ค่ะเพราะว่าทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเขาบอกเลยนะคะว่ากระทรวงการคลังเนี่ยเตรียมเสนอนายกรัฐมนตรีพิจารณามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวมาตรการแรกที่จะเสนอก็คือการแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยแหละค่ะให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนร่วมโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและยังไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทจากรอบกลุ่มเปราะบางเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่มีความสามารถหารายได้ต่ำกว่ากลุ่มอื่นซึ่งที่ประชุมจะมีการพิจารณาหลักเกณฑ์อายุวงเงินต่อคนและระยะเวลาการดำเนินโครงการนะคะเป็นการแจกเงินสดให้กับคนที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีหรือ 60 ปีขึ้นไปเป็นต้นให้เงิน 10,000 บาทเหมือนกับกลุ่มแรกเนี่ยแหละค่ะกลุ่มเปราะบางที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการหลังจากเขาไปตรวจสอบและไปพบว่าการแจกเงินดังกล่าวจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไตรมาส 4 คาดว่าเพิ่มขึ้นได้ถึงร้อยละ 4.3 ถึง 4.4 ค่ะเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนส่วนจะเริ่มโครงการเมื่อไหร่เบื้องต้นเนี่ยนะคะก็จะมีการพิจารณาว่าจะเริ่มดำเนินโครงการในเดือนมีนาคมปีหน้าตามที่นายทักษิณชินวัตรระบุหรือเปล่าอันนี้เขาบอกว่าใจเย็นๆก่อนรอฟังผลการประชุมสัปดาห์หน้าค่ะ
ต้องมีการถกกันในวงนะฮะซึ่งเป็นวงที่ cross หลาย ๆ กระทรวงก็ต้องดูข้อดีข้อเสียต่างๆ ว่ากลุ่มไหนก่อน กลุ่มไหนแล้วเมื่อไหร่ที่จะเหมาะสมนะครับ
กลุ่มผู้สูงวัยที่มีการหยิบยกขึ้นมาอันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความจำเป็น
ก็เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่มีความเดือดร้อนสูงกว่ากลุ่มอื่น เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ไม่สามารถหารายได้ได้เท่ากลุ่มอื่น ความสามารถในการหารายได้ของพวกเขาต่ำกว่ากลุ่มอื่น
ส่วนการแจกเงิน 10,000 บาทสำหรับประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนทางรัฐนะครับ คุณเผ่าภูมิบอกว่ากระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนให้แล้วเสร็จซะก่อนครับ แล้วก็ยังต้องรอให้การดำเนินการพัฒนาระบบแพลตฟอร์มรองรับการรับจ่ายเงินในโครงการ 10,000 บาท จึงจะสามารถวางแผนการแจกเงินรอบประชาชนทั่วไปเป็นเฟสที่ 3 ได้นะครับ
ส่วนความคืบหน้าในการจัดทำระบบโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะนายประเสริฐจันทรลวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม บอกว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการค่ะโดยทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน หลังจากการจัดทำระบบเสร็จสิ้นก็จะต้องทำการทดลองก่อน ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรในการทดสอบระบบ เพื่อตรวจสอบดูว่ามีความเสถียรหรือไม่การตรวจสอบระบบ เป็นเรื่องของการปกติที่จะต้องดำเนินการอยู่แล้วค่ะเบื้องต้นตั้งใจนะคะว่าช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยระบบก็จะใกล้แล้วเสร็จแล้ว แล้วก็จากเดิมเนี่ยที่เขาตั้งใจไว้ว่าเงินที่จะใช้จะให้ในปีงบประมาณ ก็คือช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมที่จะจ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ